สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้เจอกันในวันศุกร์ 28 พฤศจิกายน 2568 ครับก็มี1ตัวมาฝากกันนะครับของผมไปที่บุนเดสลีกา2เยอรมันครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งชาลเก้04เจอกับพาเดบอร์นนะครับก็ชาลเก้อันดับ2พาเดบอร์นเนี่ยจ่าฝูงนะครับผมโดยชาลเก้ 28 คะแนนส่วนพาเดบอร์นเนี่ย 29 คะแนนนะครับเป็นเกมที่น่าจะสนุกสูสีกันอย่างแน่นอนนะครับชาลเก้ในบ้านครับ 6 เกมชนะได้ 5 แพ้ 1 ครับส่วนพาเดบอร์น 6 เกมเยือนนะครับชนะ 4 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครด้วยนะครับ นัดล่าสุดครับทางชาลเก้เนี่ยบุกไปแบ่งแต้มกับเพอร์เชนมูสเตอร์ครับ 0-0 นะครับเกมเยือนของชาลเก้เนี่ยอาจจะยังไม่โหดเท่าในบ้านนะส่วนทางด้านของพาเดบอร์นครับนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะแพ้มาด้วยนะครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับฮันโนเวอร์ไป0-2นะครับก็เป็นการพ่ายแพ้ในรอบกว่า 10 เกมเลยนะครับผมเกมในวันนี้เนี่ยตามโจทย์แล้วเขาให้เสมอนะเสมอไปทางชาลเก้นะครับก็ชาลเก้ปัญหาหลักๆคือตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะครับตอนนี้เนี่ย list ตัวเจ็บยาวเหยียดเลยฮะประมาณ 7-8 ตัวเลยนะครับส่วนตัวที่ยังพร้อมใช้งานอยู่ครับก็จะมีกองหน้าครับอย่าง โมซาซีล่านะฮะที่ยังเป็นตัวสำคัญได้นะครับส่วนพาเดบอร์เนี่ยทีมค่อนข้างพร้อมกว่าครับมีเจ็บแค่2นะครับตัวรุกก็จะเป็นพวกเซบาสเตียนคลาสนะครับสตีเฟนทิกเกสอะไรพวกนี้นะครับก็ วันนี้ผมว่ามันสูสีนะ แต่ด้วยความที่ชาลเก้ได้เล่นในถิ่นเนี่ยผมก็มองว่าไม่ได้เสียเปรียบสักเท่าไหร่แม้ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสภาพทีมพอสมควรแต่ว่าเกมนี้เนี่ยชาลเก้น่าจะไม่แพ้ครับอย่างน้อยเสมอครับมุมชนะผมขอเอียงเจ้าบ้านครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์ที่ชาลเก้ 04 ครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับ ฟุตบอลค่ำคืนวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายนนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่มากมายหลายรายการนะครับตัวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึก เดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเป็นคู่ของทางด้านออกซฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับพบกับด้านอิปสวิชทาวน์นะครับตอนนี้ ออกซฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับ 22 ก็คืออันดับ 3 จากท้ายตารางนะครับ ขณะที่ทางด้านอิปสวิชทาวน์เนี่ยอยู่อันดับ 5 ของตารางนะครับโดย 5 นัดหลังสุด ของทางด้านออกซฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับไม่ชนะใครนะครับเป็นการเสมอ 3 และก็แพ้ 2 โดยเกมล่าสุดของออกซฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับเป็นเกมที่บุกไปเสมอนอริชซิตี้นะครับ1-1 ขณะที่ทางด้านอิปสวิชทาวน์เนี่ย 5 นัดหลังสุดเนี่ย ไม่แพ้ใครนะครับเป็นการชนะ 3 และก็เสมอ 2 เกมล่าสุดของทางด้าน อิปสวิชทาวน์นะครับเป็นเกมที่บุกไปชนะฮัลซิตี้2-0นะครับตามโจทย์เนี่ยเขายังให้ออกซฟอร์ดเนี่ย เป็นรองอยู่ 1 ชั้นครับ ซึ่งออกซฟอร์ดเองเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นรอง พอสมควรนะครับ แล้วก็ทางด้านของ อิปสวิชเองเนี่ยผลงานช่วงนี้กำลังยอดเยี่ยมนะครับเกมรุกกำลังเข้าฝัก แม้ว่าตามโจทย์เนี่ยจะค่อนข้างสูงแต่ผมยังเชื่อว่าเกมนี้ทีมเยือนยังน่าจะบุกไป คว้าชัยได้นะครับเม็ดหนึ่งมีครับลุ้นเม็ดที่2ทั้งเองคู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่อิปสวิชทาวน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆมองเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นที่ศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ เกมคู่ระหว่างโคโมพบซาซูโอโล ลงสนามเวลา 2:45 นาทีนะครับ เจ้าถิ่นโคโมเนี่ยลงเล่นมา 12 นัดมี 21 คะแนนครับ ส่วนทางซาซูโอโล 12 นัดมีอยู่ 17 คะแนนนะครับ กับผลงานที่ผ่านมาทางโคโมถือว่าเหนียวแน่นมากนะครับ เป็นทีมแพ้ยาก 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 2 แล้วก็เสมอ 3 ครับ ขณะที่ซาซูโอโลชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ เจอการล่าสุดนะครับโคโมก็เอาชนะซาซูโอโลได้ 3-0 นะครับในฟุตบอลถ้วยโคปป้าอิตาเลียในฤดูกาลนี้นะครับก็แข่งกันที่สนามแห่งนี้ครับวันนี้อย่างเงื่อนไขก็ให้ทางเจ้าบ้านโคโมนะครับต้องมี 1 ประตูดูแล้วก็มองว่าไม่น่าพลาดนะครับฟอร์มชั่วโมงนี้ดีจริงนะครับเกมในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งมากแถมวันนี้สภาพทีมก็พร้อมด้วยนะครับตัวรุกจอมทัพอย่างนิโก้ปาสนะครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามโดยมีทางอัลโบรโมราต้านะครับเป็นกองหน้าตัวเป้าครับก็อย่างน้อย1ประตูยืนพื้นคิดว่ามีลุ้นเม็ด2ครับเลือกไปที่เจ้าถิ่นโคโมครับ
สวัสดีครับ เจอกันในวันนี้ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นโปรตุเกสลีกาซาเกรสครับวิกตอเรียกิมาไรส์เปิดบ้านเจอกับ AVS ก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นวิกตอเรียกิมาไรส์ดูดีกว่า ต้องชนะมาก่อน 1 ประตู เพื่ออาจจะแค่แฮปปี้มีความสุขเบาๆนะครับหรืออาจจะมีโอกาสยิง 1 ประตู แล้วต้องไปลุ้นลูกยิงขาดก็เป็นได้นะครับอยู่ที่เงื่อนไขก่อนแมตช์ครับ วันนี้เนี่ยทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับกิมาไรส์อันดับพวกเขาดีกว่าครับอยู่ที่ 8 อาจจะไม่ top form มากนะครับแต่ก็เป็นครึ่งบนตาราง ขณะที่ทาง AVS เนี่ยอันนี้แย่เลยครับรั้งอันดับ 18 นะครับ เลือกคู่นี้มาหลักๆ ต้องยอมรับว่าผมวัดใจที่ความห่วยทีมเยือนนะครับ AVS เนี่ยชื่อชั้นเป็นรองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นรองหมดเลยครับ เกมเยือนก็ไม่ชอบด้วยนะฮะศักยภาพนักเตะก็สู้ไม่ได้ วันนี้แม้ทางฝั่งวิกตอเรียกิมาไรส์จะไม่ได้มีอยู่ในช่วงที่ top form มากนะครับ แต่ผมคิดว่าโอกาสที่จะเก็บชัยชนะ ก็ยังมีสูงครับผม ถ้าจะมีโอกาสทำได้ดีขยับอันดับให้เป็นที่พวกเขาเคยทำได้เนี่ย มันก็ควรจะเป็นเกมแบบนี้นะครับผม ฉะนั้นคู่นี้ขอมองไปที่วิกตอเรียกิมาไรส์เลยครับว่าจะทำได้ดีนะครับ มองไปที่กิมาไรส์ครับ และนี่คือทั้งหมดของวันนี้วันศุกร์ครับ มีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์มาเจอกัน สวัสดีครับ